การมองเห็นที่ดีส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเรียนและการทำกิจกรรมต่างๆของเด็ก คุณพ่อคุณแม่จึงไม่ควรเพิกเฉยต่อการดูแลสุขภาพตาของลูกน้อย ตั้งแต่ยังเป็นทารก เพื่อป้องกันโรคร้ายทางตาที่อาจเกิดขึ้นได้ เพราะแม้แต่อาการสายตาสั้นของลูกน้อยในระยะแรก ก็อาจส่งผลรุนแรงถึงขั้นตาบอดได้ค่ะ
ก็โดยปกติพวกเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสายตาสั้นทำให้ตาบอดได้นะคะเพราะว่าเราก็รู้จักกันมาเป็นประจำนะคะผู้ใหญ่สายตาสั้นก็เดินไปร้านแว่นนะคะเอาแว่นมาใส่นะคะถ้าชัดก็ใส่ถ้าไม่ชัดก็ไปเปลี่ยนแว่นนะคะไม่ใส่ตามัวแต่ใส่เมื่อไหร่ก็เห็นนะคะอันนี้ก็คือเป็นภาวะสายตาผิดปกติทั่วๆไปนะคะแต่ไม่ใช่ในเด็กนะคะเนื่องจากในเด็กเนี่ยระบบการมองเห็นของเด็กตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการพัฒนาต่อเนื่อง หลังจากเกิดมาอีกนะคะระบบการมองเห็นของเด็กที่เราเรียกว่า visual development เนี่ยนะคะมันจะต้องพัฒนาต่อเนื่องตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณหกขวบ ถึงจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเกิดถึงหกขวบถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เด็กไม่สามารถมองเห็นภาพที่ชัดเจนได้ ระบบการมองเห็นของเด็กนะคะ visual development ของเด็กเนี่ยจะไม่เกิดค่ะ นะคะจะไม่เกิดพอไม่เกิดก็คือ visual development นี่มันประกอบกันทั้งในตาแล้วก็ในสมองนะคะซึ่งเป็นศูนย์รับภาพการมองเห็นนะคะ ถ้ามันไม่เกิดก็หมายความว่าเด็กคนนั้นก็จะไม่สามารถมองเห็นได้เป็นปกตินะคะเพราะฉะนั้นถึงอันนี้ถึงสำคัญอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เด็กมองภาพไม่ชัดนะคะอย่างเช่นมีโรคของตานะคะมีอะไรมาบังนะคะไม่ว่าจะเป็นต้อหินต้อกระจกที่มาบังหรือว่าหนังตาตกมาบังนะคะทำให้เขารับภาพไม่ได้อันนี้ก็เป็นสาเหตุ สายตาสั้นหรือยาวที่ผิดปกติทำให้ภาพมัวนะคะผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไปสั้นตอนโตนะคะภาพมัวใส่แว่นก็มองเห็นเพราะว่าการพัฒนาการมองเห็นของคนคนนั้นสมบูรณ์ไปแล้วตั้งแต่อายุหกขวบ นะคะเพราะฉะนั้นในเด็กที่สายตาสั้นตั้งแต่ก่อนหกขวบแล้วเขาไม่ได้รับการแก้ไขด้วยแว่นก็หมายความว่าภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันไม่ชัด ส่งเข้าไปที่สมองสมองรับภาพที่ไม่ชัดสมองก็ไม่พัฒนา ถึงหกขวบแล้วยังไม่ได้รับการแก้ไขอีกมันจะเสียถาวรค่ะก็หมายความว่าหลังจากหกขวบมันก็ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้อีกแล้วแม้ว่าจะไปใส่แว่นหลังหลังจากนั้นก็จะไม่สามารถกระตุ้นให้มันเกิดการพัฒนาการที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นะคะนั่นถึงเป็นเรื่องน่าเสียดายนะคะเพราะว่า ถ้าเราใส่แว่นให้เขาก่อนอายุหกขวบ เขาจะกลับมาเห็นเป็นปกติได้เลย นะคะแต่ถ้าเลยจากนั้นไปแล้วนะคะไปใส่เอาตอนโตเนี่ย การมองเห็นก็จะไม่สมบูรณ์
การเปลี่ยนแปลงทางสายตาของเด็กจะเกิดขึ้นทุกปีตามการเจริญเติบโต การแก้ไขภาวะสายตาสั้น ยาวหรือเอียงด้วยแว่นตา จะกระทำเมื่อค่าสายตามากเกินเกณฑ์ปกติ ซึ่งแว่นตาจะช่วยให้เด็กมีระดับการมองเห็นที่ดีขึ้น ขณะที่การทำเลสิก ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้ใหญ่นั้นไม่สามารถใช้ได้กับเด็กเล็ก ผู้ปกครองและครูผู้ใกล้ชิดจึงมีบทบาทสำคัญในการดูว่าเด็กมีปัญหาทางสายตาหรือไม่ และการเลือกแว่นที่เหมาะกับสายตาของลูกก็เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
การพัฒนาการทุกอย่างของคนเราเนี่ยเกิดจากการเลียนแบบค่ะนะคะก็คือหมายว่าเขาจะต้องเห็นเขาจะต้องได้ยินเขาเห็นยกมือยังไงเขาก็จะยกมือตามนะคะจับของเขาก็จะทำตามนะคะการฝึกการพูดพัฒนาการทางด้านการพูดของเขาก็จากการได้ยินจากการเห็นปากเขาก็จะทำตามนะคะเพราะฉะนั้นในเด็กที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตาของเรื่องหูเนี่ยมันจะส่งผลถึงพัฒนาการทางด้านอื่นๆด้วยเสมอ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็จะมาใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้นะนะคะว่าถ้าเด็กเล็กๆเลยเนี่ยบอกเราไม่ได้นะว่าตามองไม่เห็นอ่านตัวเลขตรวจสายตาก็ยังไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เราใช้ก็คือการสังเกตพฤติกรรมการใช้สายตารวมทั้งดูสังเกตพัฒนาการอื่นๆว่าเป็นไปเหมาะสมตามช่วงอายุไหม ถ้าไม่เป็นไปเหมาะสมตามช่วงอายุก็หมายความว่าเด็กคนนั้นอาจจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้ไม่สามารถพัฒนาการได้ ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเล็กๆเลยนะตั้งแต่แรกเกิดเลยนะเอาอย่างนี้เลยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะให้สังเกตเสมอนะคะว่าเขาจะมีการพัฒนาการการเห็นพฤติกรรมในการเห็นเป็นไวๆเลยนะคะอย่างเช่นเด็กหนึ่งเดือนจะต้องมองหน้าแม่นะคะต้องยิ้มให้แม่ได้แล้วนะคะสองเดือนก็จะต้องคุยส่งเสียงอ้อแอแม่มีมีมีการมองแล้วก็หัวเราะมองตามแม่อย่างนี้นะคะสี่เดือนนะคะสี่เดือนก็จะสามารถจับภาพมองตามวัตถุที่เคลื่อนไหวได้ นะคะหรือว่าหกเดือนนะคะก็จะสามารถ ออมองตามวัตถุเล็กๆได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกต นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกคนแรกอาจจะลำบากนิดนึงต้องไปเปรียบเทียบกับลูกข้างบ้านหรือเพื่อนบ้านนะคะแต่ถ้ามีลูกคนอื่นมาแล้วเนี่ยแล้วคนอื่นปกติแล้วของเราแล้วคนเนี้ย แตกต่างจากเด็กที่เราเคยเลี้ยงอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกทีนี้ถามว่าเด็กสายตาสั้นเนี่ยต้องใส่แว่นทุกคนไหมนะคะไม่ทุกคนค่ะนะคะไม่ทุกคนขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงของสายตาสั้นว่ามากน้อยแค่ไหนอันที่สองขึ้นอยู่กับ ความจำเป็นในการใช้สายตาของเด็กนะคะอันที่สามขึ้นอยู่กับระยะของการพัฒนาการทางการมองเห็นนะคะต้องอย่าลืมว่าเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของ visual development ในเด็กด้วยนะคะว่าว่ามันเกิดสมบูรณ์หรือยังนะคะงั้นถ้ามันยังเกิดไม่สมบูรณ์เราต้องพยายามทำให้เด็กรับภาพให้ชัดที่สุด เพื่อให้สมองได้พัฒนาการ นะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าต้องใส่แว่นทุกคนแต่จะใส่เมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับสามปัจจัยที่หมอบอกนะคะเพราะฉะนั้นก็คนที่จะต้องตัดสินใจก็คือคุณหมอแหละค่ะนะคะที่ต้องมาดูนะคะอย่างเช่นในเด็กเล็กๆเลยนะคะอย่างที่เด็ก หนึ่งถึงสอง ขวบเนี่ยถ้าเราตรวจเจอว่าสายตาสั้นสมมุติสั้นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ไดออปเตอร์หรือว่าที่เราเรียกกันบอกว่าสั้นหนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ย ถ้าเป็นเด็กเล็กอยู่ในบ้านนะคะซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะคลานอยู่ในบ้านเนี่ยเขาสามารถเห็นภาพชัดได้ในระยะใกล้เขาไม่ต้องมองไกลเลยเพราะฉะนั้นภาพที่ชัดนั้นก็จะเข้าไปกระตุ้นสมองเขาได้สมองเขาก็จะสามารถพัฒนาได้อย่างนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่แว่น นะคะไม่จำเป็นต้องใส่แว่นนะคะแต่ ถ้าเด็กถึงเวลาไปโรงเรียนนะคะเด็กเนี่ยเขาจะต้องมองไกลและมองกระดานนะกระดานอยู่สัก สี่ห้า เมตรไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็เห็นแต่ภาพมัวมัว เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นนะคะ อันนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเด็กไปโรงเรียนประมาณ สามสี่ ขวบสมองพัฒนาการมองเห็นยังไม่สมบูรณ์ไม่ยังขาดอีกยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอเวลาเขาออกไปใช้สายตาแต่เขารับภาพแต่ภาพที่มัวมัว สมองก็จะไม่พัฒนาต่อมันก็จะหยุดนะคะเพราะฉะนั้นพอถึงเด็กวัยเรียนเราก็จะมีเกณฑ์อีกนะว่าพอถึงเด็กวัยเรียนแล้วเนี่ยเด็กเขาต้องมองไกลเราจะต้องทำให้เขาเห็นไกลในระยะไหน นะเพราะฉะนั้นตรงนั้นอาจจะต้องพิจารณาเรื่องใส่แว่นแหละ
แว่นสายตาจึงไม่ได้มีประโยชน์แค่ทำให้ลูกมองเห็นได้ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นการถนอมสายตาในระยะยาว เพื่อให้พวกเขาได้มีดวงตามองโลกอย่างสดใส ไปจนถึงตอนโตอีกด้วยค่ะ